สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวิตเซอร์แลนด์ก็รถติดคือกันเด้อจ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ซุมื้อซุเว็นนะคะ แต่ก็บ่ติดคักคือจั่งประเทศไทยปานใดดอกค่ะ เพิ่นก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ติด สองสามไฟแดงก็ได้ขับไปอยู่นะคะ อ่ะ มาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิติดส่ำใด Pad Thai ก็เมื่อยเมื่อยเด้อพี่น้อง ขับรถก็ได้ บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้อค่ะ ถึงจะบ่ติดคือจั่งประเทศไทย แต่ก็ติด พู้น เห็นบ่ บ่เห็นดอกเนาะ บ่เห็นดอกมั้ง พู้นเครื่องบิน จอดพี่น้อง ลูกไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ <coughs> เบอร์เกอร์คิง ว่าซั่นละ ตรงนี้เพิ่นสิไปทางด่วนค่ะ แล้วก็ไปเบียร์ แล้วก็ไปเฮาเซิน ประมาณนั้นนะพี่น้องนะ ไปสนามบิน คักอีหลีเด้ฝรั่ง เอ้อ ผู้หญิงอีหยังมาดื้อแท้เด็กน้อย โอ้ย เป็นลิงเป็นค่าง ผู้ชายอีหลีก็บ่ค่อยดื้อเด้อพี่น้องค่ะ ผู้หญิงนี่ดื้อคักดื้อแน่ รถ Pad Thai มันเก่าๆเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไปส่งเฮาอันรอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปคิดอีหยังหลาย ไปติดอยู่หออยู่เหอแพงๆมันก็บ่ได้ดอกพี่น้อง Pad Thai เป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีรายได้ อาศัยแต่นำเพิ่นนะคะ อาศัยสามีมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็ต้องจั่งซี้ล่ะ พู้นรถเมล์นะคะ มาจากเฮาเซินนะคะ จะไปเบียร์เนาะค่ะเนาะ ไปเบียร์นะคะ ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง พาลูกชายมากิน ลูกชายใหญ่อันก่อนหน้านี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ไปเอามากินแล้วเรียบร้อย อ่ะ ไอศกรีมอะไรเหรอ ช็อกโกแลตกับมะลิลา อร่อยไหมครับ
Ja.
ถูกใจไหม สิวเต็มหน้าเลย โอ้ย จะเป็นวัยรุ่นกับเขา ได้อันนี้ค่ะ คนน้อย เห็นบ่พี่น้อง มะลิลา ใส่กล้วยนะคะ คักอีหลีเด้คนใหญ่นี่ แดดบดหมดแล้วพี่น้องคะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็จะฝนตกมาอีก พู้นพี่น้องคะ พู้น พู้น เห็นบ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกข้าวมีขนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่าแหละ บรรยากาศก็สวยงาม เขียวขจีไปหมดนะคะ ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปว่ากัน ไปทางใดก็เขียวหมดนะคะ พู้น บ่อึดบ่อยาก รถแล่นยามแลง ตะเว็นสิค่อยแล้วนะคะ เขาเฮ็ดขนมปังพี่น้องนี่ ปีนี้ ปีที่แล้วเพิ่นปลูกอันมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นอิหยัง อัน มันฝรั่ง พู้น ทางพู้นยังมีแดดอยู่พี่น้อง เลยอันเนี้ยค่ะ ไปเมืองต่างๆ นะคะ สิมีแดดอยู่ พู้น รถนอนนะพี่น้องนะ เครื่องบินน้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สวัสดีค่ะ